สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการมุมมืด ก่อนจะไปฟังเรื่องของวันนี้ ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า สาวผมยาว หน้าวัดสมรโกฎ เราก็ไปเข้าเรื่องกันเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณลุงก้าครับ คุณลุงก้าเป็นคนขับแท็กซี่มือใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาขับรถในกรุงเทพ มีเรื่องเลื่องลือกันอย่างแพร่หลายในหมู่ของคนขับรถแท็กซี่ว่า บริเวณป้ายรถเมล์หน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ย่านงามวงวาน ตอนกลางดึกหลังห้างปิด เคยมีแท็กซี่หลายคัน ถูกผู้หญิงผมยาว เรียกจากหน้าห้าง ให้ไปส่งที่วัดสมรโกฎถนนรัตนาธิเบศร์ พอคนขับแท็กซี่ไปถึงหน้าวัด ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปเฉยๆครับ ว่ากันว่าผีผู้หญิงคนนี้เคยใช้ที่จอดรถของห้างเป็นที่ฆ่าตัวตาย จนถึงปัจจุบันห้างแห่งนี้ก็ได้ทำลวดตะข่ายเอามาปิดไว้ทุกด้าน เพื่อไม่ให้มีเหตุซ้ำรอยอีก แต่ก็ยังไม่วายมีข่าวออกมาเรื่อยๆ ว่ามีคนมากระโดดตึกตายที่นี่เป็นประจำครับ แต่ด้วยความที่ลุงก้าแกเป็นคนกล้าสมชื่อ แกก็เลยไม่ค่อยกลัวครับ แกก็ยังวนเวียนรับคนแถวนั้น เพราะว่ารายได้ดีมาก เนื่องจากแท็กซี่แถวนั้นน่ะไม่ค่อยมีใครกล้าขับผ่านมาช่วงดึกครับ จนมีอยู่คืนนึงช่วงนั้นเป็นตอนดึกแล้ว ลุงก้าแกก็เห็นมีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งยืนโบกรถแกที่หน้าห้างดังกล่าว พอลุงแกเห็นก็ทำให้แกนึกถึงเรื่องที่แกเคยได้ยินมา แต่ด้วยความที่แกเป็นคนไม่ค่อยกลัว และไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แกก็เลยจอดรถรับครับ พอผู้หญิงเปิดประตูรถแง้มเข้ามาถาม ลุงก้าแกก็ได้กลิ่นน้ำหอมปะทะเข้าที่จมูกทันที ไปแถววัดท่าทอง ไปไหม ลุงก้าแกก็ตอบว่าไปครับ แต่ว่าในใจแกแกคิดว่า ไม่ได้ไปวัดสมรโกฎอย่างที่เขาลือกันนี่นา คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผู้หญิงก็เข้ามานั่งที่เบาะหลังฝั่งคนขับ แล้วก็บอกว่า ไปทางด่วนเลยนะ ลุงก้ากดมิเตอร์ แล้วก็ขับรถออกไปขึ้นทางด่วนที่งามวงวาน กลางดึกนี่ทางด่วนโคตรเงียบเลย นานๆจะมีรถผ่านมาสักคันครับ กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงยังคงแตะจมูกลุงก้าอยู่ตลอด บรรยากาศเงียบเฉียบ ชวนอึกอัด ถึงแม้ลุงก้าจะกล้าแค่ไหน แต่ก็อดชำเลืองมองกระจกหลังไม่ได้ เมื่อเห็นผู้หญิงไม่พูดไม่จา ลุงแกเลยชวนคุยครับ รอรถนานไหมครับ ก็นานอยู่นะ แถวนี้ไม่ค่อยมีแท็กซี่เลย ก็แถวนี้เขาลือกันว่าผีดุ ดึกๆไม่ค่อยมีแท็กซี่วิ่งหรอกครับ ลุงก้าเขาก็พูดอย่างเชิง เพื่อดูท่าทีผู้หญิง ผู้หญิงหันมองลุงก้าผ่านกระจกหลังทันที และพูดว่า ไม่น่าล่ะ เมื่อกี้เรียกตั้งหลายคันไม่มีใครจอดเลย แล้วลุงไม่กลัวหรอ ลุงก้ากลืนน้ำลายแล้วก็พูดว่าเออลุงไม่กลัวหรอก ผู้หญิงตอบว่าก็ดีแล้วก็หันไปมองตรงหน้าต่างลุงก้าแกก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็เริ่มกลับมาเงียบอีกครั้งเงียบจนลุงก้าได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ลุงเลยลองแหงนไปมองกระจกส่องหลังเท่านั้นแหละทำเอาหัวใจลุงแทบจะหยุดเต้นเลยครับ เมื่อเห็นเบาะที่นั่งว่างเปล่าไม่มีแม้กระทั่งเงาของผู้หญิงที่นั่งคุยมาด้วยกัน ลุงก้าคิดในใจโดนดีแล้วไงแต่ในขณะเดียวกันกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่ในรถ มือลุงที่กำพวงมาลัยเหงื่อแตกพลั่กทั้งที่แอร์เย็นเฉียบ ขาที่เหยียบคันเร่งชาจนแทบไม่รู้สึกแล้วครับกลิ่นน้ำหอมยังคงลอยคุ้งอบอวลอยู่ในรถลุงสวดมนต์กี่จบต่อกี่จบก็ไม่ได้ทำให้กลิ่นน้ำหอมจางลงเลย ลุงก้าแหงนไปมองเบาะหลังอีกครั้งแต่ก็ไม่เห็นใครเลย ยังมีแต่กลิ่นน้ำหอมเท่านั้นที่ทำให้รู้ว่าเธอยังไม่ไปไหน ลุงก้าเหยียบคันเร่งจมเลยเพื่อจะให้ไปถึงวัดท่าทองไวๆในใจลุงก้าคิดว่าถ้าไปถึงวัดท่าทองกลิ่นน้ำหอมอาจจะหายไปก็ได้ เธออาจจะอยากไปลงที่นั่นจริงๆ พอติดไฟแดงลุงก้าก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆสามครั้งแล้วก็กั้นใจแหงนหน้าไปมองกระจกหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้หน้าตาเธอเปลี่ยนไป ใบหน้าของเธอมีเลือดออกจากจมูกและปากผมเผ้ารุงรัง คราวนี้ลุงก้าตัดสินใจรวบรวมความกล้าอีกครั้งแล้วถามกับเธอว่า หนูหนูหนูเป็นอะไรตายหรอหนูต้องการอะไรกันแน่เดี๋ยวลุงทำบุญไปให้นะอย่ามาหลอกลุงเลยลุงกลัว ทันใดนั้นเธอก็หันมาตอบว่า ตายอะไรก้มลงไปแต่งหน้าแป๊บเดียวเหยียบซะหน้าฝ้าแหกหมดเลยแล้วยังมีหน้ามาถามอีกนะว่าเป็นอะไรตาย ผู้หญิงตอบอย่างโมโหพร้อมกับหยิบผ้าเช็ดเลือดที่จมูก